สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไลน์เอ้ยเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีนะครับ และเพื่อนๆชาว What the Fuck Channel ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเศรษฐีเกาหลีนะครับ จะมารีวิวด่านใหม่ให้ดูนะ อ่า เป็นด่านอ่าเวทมนต์นะครับ มา มาลองดูกัน
어서 와.
มา เจอคายนะครับ
주사위 던질 순서를 정하는 게임이에요.
โอ้ ดาร์คคายเลย ผมก็กากๆนะ <laughs> ไม่ได้เล่น โหลดไว้ก็ โหลดไว้ไม่ได้เล่นครับ เข้ามารับของรับของนะ สุดยอดครับ สุดยอด
랜드마크
อืม ไอ้ต้นไม้นี่มันคืออะไรอะ อ้าว มาถึงก็โดนเลย
방어 카드를 사용할까요?
ใช้สิครับ <laughs> ไม่มีตังค์อ่ะ โอ้ มาแล้วครับ ทำอะไรได้ครับ อ้าว ทำอะไรอ่ะ อ๋อ มันจะแรนดอมว่าเราจะได้เมืองอะไรหรอ โอ้ ได้เกาะเลยครับ ดีครับ ดี
My turn.
โชคดี
더블 십이.
อ้าว ติดคุกซะงั้น เวรกรรม ต้นไม้มันจะมีสองโหมดนะครับ โหมดแรกที่เราใช้เมื่อกี้ก็ประมาณว่าแรนดอมว่าเราจะได้เมืองไหนนะ สุ่มซื้อเมือง
포춘 카드.
โอ้ ได้บินครับ ผมจะบินไปต้นไม้นะครับ จะไปทำอีกอย่างหนึ่งให้ดูก็คือการบังคับผู้เล่นให้เดินได้นะครับ
Yes. My turn. 목적지를 선택하세요.
อ่ะ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ
마법 기능을 선택하세요.
อันเนี้ยจะมีให้เลือกว่าเลือกเราหรือเลือกเขา ถ้าเรากดเลือกเขาแล้วก็จะเป็นคนทอยนะครับ ว่าเขาจะได้ไปตรงไหน
십이.
อ่ะ เขาก็จะเดินไปที่สิบสองเนี่ย อ่า ถ้าเรากดเลือกเราเราก็จะเดินได้นะครับ
더블 십이.
ประมาณนี้นะ
마법
แต่ไงตานี้ผมก็แพ้ดูแล้วเน่าแน่เลยผมอะ
더블 십.
อ้าว <laughs> ได้สองก่อนแล้ว ไม่แน่ ไม่แน่
My turn.
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ไม่แน่ครับ ไม่แน่ อาจจะชนะ ยาวๆเลย อื้อหือไปทั้งทีได้ห้า เดี๋ยวเราลองบังคับเราเดินนะครับ
선택하세요.
เราจะไปสิบสอง
시킬 대상을 선택하세요. 십일.
อ้าวสิบเอ็ดเหรอ แต่ก็ทอยตรงด้วยเว้ย ทอย ทอยผิดแต่ก็ทอยตรงด้วยอ่ะ อ่า ชนะคูณห้าเลยครับ ชนะแบบงงๆนะ งงอยู่ชนะได้ไงวะเนี่ย เออ อ่ะ งง งงมากด้วย ก็ประมาณนี้ครับ ด่านใหม่